วิธีการคำนวณบำนาญชราภาพ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ตอนอายุครบ ห้าสิบห้า ปี จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนกี่บาท คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ แม้นะครับจะมีแววว่าประกันสังคมจะมีการเปลี่ยนวิธีการคำนวณนะครับจาก หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยจะเป็นใช้ฐานเฉลี่ยทั้งหมดนะครับตลอดที่ส่งมาทำให้นะครับคนที่เคยส่งมาตรา สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายมีโอกาสได้รับบำนาญที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ปัจจุบันยังใช้สูตรเดิมอยู่นะนะครับสูตรนั้นจะเริ่มใช้ในปี หกเก้า เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้สูตรเดิมนะครับและเดี๋ยวจะมีการทยอยอัพคลิปสูตรใหม่ให้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยมีการเก็บเงินสมทบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง หรือช่วงต้นปี สี่สอง ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพจึงต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปคือนับตั้งแต่ ต้นปี สี่สอง นั่นแหละนะครับเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับคิดณปัจจุบันว่าประกันสังคมมีการเก็บสะสมมาแล้วกี่ปีเราก็ตั้งเลยนะครับ สองห้าหกแปด ลบ สองห้าสี่สอง เท่ากับณปัจจุบันคือ ยี่สิบหก ปีนั่นเองนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็มีการปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนะครับบำนาญชราภาพจะได้รับนะครับเป็นรายเดือนตลอดชีวิตเลยเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับตัวอย่างวิธีการคำนวณนะตัวอย่างที่หนึ่งนะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีนะครับสมมุติส่งมา สามสิบห้า ปีเลย จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เท่ากับ เจ็ดพันเก้าสิบห้า บาทเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เท่ากับ หกพันสามสิบเอ็ด บาท เป็นเงินบำนาญที่ให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เท่ากับ สี่พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท เป็นเงินบำนาญที่ให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สี่นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม เจ็ดจุดห้า บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เท่ากับ สามพันเก้าร้อยสอง บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ เท่ากับ สิบห้า ปี ยี่ ก็เท่า ก็เท่ากับใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ เพราะไม่มีส่วนเกินนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เท่ากับ สองพันแปดร้อยสามสิบแปด บาท เป็น เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ เรามาดูตารางนี้กันดีกว่านะครับ ตารางนี้จะบอกถึงเงินสมทบนะครับ จำนวน จำนวนปีที่ส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับ จำนวนปีอื่นๆนะ นะครับ ว่าได้เท่าไหร่ อย่างเช่นส่ง สามสี่ ปีได้บำนาญ หกพันแปดร้อยแปดสิบสอง บาท ส่ง สามสาม ปีได้ หกพันหกร้อยหกสิบเก้า บาท ส่ง สามสอง ปีได้ หกพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท ส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้ หกพันสองร้อยสี่สิบสี่ บาท ส่ง สามสิบ ปีได้ หกพันสามสิบเอ็ด บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้ ห้าพันแปดร้อยสิบแปด บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้ ห้าพันหกร้อยห้า บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็สามนะ มาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว